จ้า มาดู ข้าว แต่เจออ้อยก่อน
ข้างหน้าเป็นไร่อ้อย
ใช่แล้ว อันนี้ให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง หญ้าเริ่มตายแล้วเนี่ย ฉีดยาฆ่าหญ้า
ยาฆ่าหญ้า แปลงนี้ตัดเสร็จเดือนธันวาเนาะ
ใช่
ตอนนี้เดือนอะไรตอนนี้
มิถุนาแล้ว ผ่านมา6 เดือนแล้ว
6 เดือน
นี่เถียงนาน้อย นี่ก็อ้อยเหมือนกัน ไหวไหม พี่กลัวนะ นี่นะคะ
วางก็เรียบร้อย
นี่ หว่านข้าวไว้กี่วันที่ผ่านมานะ
2 วัน
ฝนมันก็
นี่ ยังมีไส้เดือนอยู่เลยเนี่ย
ฝนมันตกหลายวันไง
นี่ถ่ายใกล้ๆมีไส้เดือนอยู่
เห็นน้องเดือนไหมคะ
เนี่ยปลอดสาร <laughs> นี่ไงข้าว มันยังไม่นั่นหรอก คงอีกหลายวัน
มาดูว่ามันงอกหรือยัง
เดินไปดู ไร่ข้างหลัง
มียาไหม
ก็เดินไป
ไม่เคยเดิน
ทำนานี่ถ้าทำใหญ่กว่านี้จะขี่มอไซค์มาเลย เนี่ยอ้อมวันนั้นก็ปลูกนะ
อ๋อ มันก็ยังเหมือนเป็นขี้ตมอยู่เลย
มันสุกแล้ว เนี่ยหวานอยู่3 คน ชั่วโมงเดียว เป็นไกลเลย เดี๋ยววันที่ข้าวงอกเราจะมา
ใช่ เว้ย
น้ำสูบน้ำบอกมีปู มีหวกด้วยนะ กับหวกลูกบอล
เอามากินเปล่า
ไม่มันไม่รู้ว่าเป็นหวกอะไร
โอ้ย ไร่นี้เกือบตอนแรกเกือบไม่รอด
งานนี้เรา พื้นที่ของเรามันเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วทีนี้เราก็มามองพื้นที่เราว่า ด้านบนเนี่ยด้านทิศตะวันออกเนี่ยมันเป็นนาดอนเนาะเขาเรียกเนาะ
อืม
คือมันเป็นเนินขึ้นอ่ะปลูกข้าวมันก็ไม่ได้น้ำมันก็แห้งตาย เวลาหน้ามันฝนหน้าฝนที่มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ นี่เราก็เปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นปลูกอ้อยดีกว่า ส่วนตรงเนี้ยตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นนาที่มันเป็นลุ่ม เป็นพื้นที่ลุ่มแล้วก็ มองว่าน้ำมันท่วมบ่อยแล้วก็ ปลูกข้าวซะ ส่วนด้านทิศตะวันตกนู่นน่ะก็ มันเป็นเนินเหมือนกัน
อืม
เราก็มาปลูกอ้อยซะ เราต้อง เลือกใช้พื้นที่มันเหมาะสมอะ ถ้าจะยังจะดื้อดึงมาปลูกอ้อยตรงนี้ก็ ถ้าปีไหนฝนดีๆก็น้ำท่วมอ้อยตาย
เช่นปีนี้ โอเคนะ
ไป